เอาเลยครับผม
เกมสุดท้ายลุ้นๆกันไปเลยครับว่าใครจะเป็นคนที่เข้าไปหยิบถ้วยแชมป์อันนั้นมาครับ
โอ้โห เหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบนะครับ
เพราะว่ามีหลายๆทีมที่ตอนนี้เนี่ยคะแนนใกล้เคียงกันและลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายครับ อย่างเช่นตอนนี้ทีมที่นำยังคงเป็นดาริงวอลบีอยู่ที่ เก้าสิบ คะแนนครับ
ถูกต้อง
ส่วนทีมที่ตามมาติดๆครับมีทางด้านของ Insane Crab เจ็ดสิบแปด
Instant Crab
คะแนน และ Loose Let Piglet เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน
โอเค ถ้าว่ากันคร่าวๆเนี่ยตามหลักความเป็นจริงเนี่ย
ครับผม
แน่นอนแหละ สาม ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์อย่างชัดเจนที่สุดนะครับแต่ว่าทีมอย่าง
ใช่
เอส ซี หรือว่า วี จี หรือว่าทีมอื่นๆเนี่ยที่มี หกสิบ กว่าคะแนนก็ถือว่ายังลุ้นได้อยู่เหมือนกัน
ยังลุ้นได้ครับยังลุ้นได้ซึ่งจริงๆแล้วเราเห็นกันมานักต่อนักแล้วว่าเกมหนึ่ง สามสิบแต้มนี้ไม่ใช่เรื่องที่ทำอะไรได้ยากขอแค่เป็นแชมป์ก็พอ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เราต้องมาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ในเกมสุดท้ายแล้วสามารถคว้าแชมป์ไปได้หรือเปล่าครับ
แต่จะเป็นแชมป์ไม่ได้ครับ ถ้าขาด
ค่ะสปอนเซอร์เออสปอนเซอร์ใจดีของเรานี่ต้องบอกว่ามาแน่ๆถ้วยนี่ต้องมาพร้อมกันนะ
เออ ถูกต้องครับ
ก็ต้องขอขอบคุณครับทางด้านของ Honda ครับ
อา
Reimagine Your New Possibility The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ครับ
ครับ
Tencent Game ครับ Mercular dot com ช็อป gadget ง่ายๆอย่างรู้จริงครับ HyperX วี อาร์ All Gamer และ Neolution Esport ครับ
ครับผม ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ทำให้เกิดซีซั่นที่สนุกแบบนี้ขึ้นมา
ครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้นี่เกมสุดท้ายเริ่มขึ้นแล้วครับลายเครื่องบินบินออกมาทางด้านของเฉียงมาทางด้านขวานิดนึงครับตัดผ่านทางด้านของไมต้าฟาร์มแล้วก็ยานายาครับ
ถูกต้องครับ เชียว มา ยานายาครับผม เป็นเกมที่หลาย ๆ คนลอยคอแน่นอนเกมนี้นะครับ
ซาเบิลข้างบนก็น่าสนใจนะครับ
ครับ แล้วก็คาเมสกี้นะครับ ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ คือด้านซ้ายเนี่ยอาจจะเทกันไปหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูกันนะ
อืม โหแต่ช่วงโซนล่างลงมากระจุกกันครับ
หุ้ย แล้วคือโดดไวอย่างนี้จะไปทางไหนกัน แล้วไม่ยอมไป military ด้วยครับ เหมือนจะฝืนออกขวาทั้งคู่เลย
มัน สามสี่ ทีมแล้วนะครับแล้ววงมาล่างเลยครับ
โอ้ย โอ้โห
มันยังไงครับเนี่ย
วงเหมือนเขียนไว้อะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือดาริงโมลาบีไปลงพื้นที่โล่งๆเลยหรือเปล่าครับ
เอาว่าไอซ์ไลคูก้ากับเฟียสลามาก่อนดีกว่าครับ ทับที่กันมาแล้วลงมา สองตัว double knock ไปแล้วตัดวีจีกรีนออกจากเกมไปอย่างไวเลยไอซ์ไลคูก้า
เอาครับเขาตามหาคะแนนอยู่เลยเลือกที่จะลงมางัดเลยหรือเปล่าครับเก็บไปก่อนเลยหนึ่งคนครับ
ก็มาดิ เอาเลยครับ เอส ซี ครับมาเป็นงัดถังงัดโหมดครับ
ต้องเอาครับเพราะว่าถ้าเก็บตีนี้ได้มาแน่ๆสี่คะแนนครับแล้วรอไปลุ้นอันดับอีกหนึ่งทีครับ
คอนไหนไม่รู้แต่คอนนี้คอนพี่แน่นอนครับ
อ่า
มาดิ วี จี ครับ
โอ้หัวหนูหัวหนู
อ่าได้เสื้อกั๊กมาก่อนเลยครับ ไปขับวินได้ถ้าได้หมวกกันน็อกอีกอันหนึ่ง
ไม่ใช่ครับนั่นมันเกราะครับ
<laughs> โอ้ยกระเป๋าน่ารักเชียว
แล้วหัวโตๆอย่างนี้เนี่ยวิ่งฉลับออกไปริมน้ำนี่โดนยิงกระบาลเสียเลยนะครับ
เอาแค่ว่าแผบออกมาก็เห็นหูแล้วนะ
อ่า
เออ
มาทำอย่างนี้ไม่ได้ เอาครับ มีการเรียกกำลังใจลูกทีมกันครับ ทางด้านของสไลคูก้า
โอ้โห แล้วหลังนี่ติดทางด้านของแม่น้ำเลยครับ คือโดนกดดันแบบหนักมากครับ เอส ซี จะล่าเลยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูครับ แล้วใจ เอส ซี คือมากว่า วี จี แน่นอน เพราะว่าตอนนี้วิเชียเกโคเนี่ยแทบจะไม่ได้มีลุ้นอะไรเลย
ครับ ดาริงวอลลบีเองนี่ตอนนี้นี่ทำอย่างเดียวครับ คือมีหน้าที่หนี หนีให้จบครับอ่าแล้วดูครับ
คือ เอาจริงๆเนี่ยถ้าหนึ่งในสี่เนี่ยเขาติดเนี่ยผมว่าโอกาสได้แชมป์เขาแทบจะเรียกว่าได้แหละนะครับ
ครับ อ่ะแล้วว่ายน้ำครับนอหนูเราว่ายน้ำมาแล้วครับ ทางด้านของ วี จี Big
เอาไม่สุดเลยครับสำหรับซาคูก้า รอซิฟเรตครับ เหมือนจะมาด้วยกันเลยครับคันนี้ อ๋อมีหลายคันครับ มีด้านหลังด้วยครับ เหมือนจะได้รถมาสี่คันเลยนะ
มีการเปิด first blood ไปแค่คนเดียวนะครับ อ้าว แล้วมาอีกหนึ่งคิวครับไปว่ายน้ำเล่นตรงนี้
โอ้
เอส ซี เก่งนี่เก็บไปอีกหนึ่ง
เป็นวิเชียเกโคเก้าครับเดินต่อจากเกมไป ไม่ดีแล้วครับแบบนี้
สองตัวครับสองคิวส่งอ่าแล้วนี่ครับเลือกขับรถมาดักหน้าเลยครับ
คือแบบนี้เนี่ยแทบจะเรียกว่าวิเชียเกโคเนี่ยเกือบจะกลายเป็นทีมแรกนะที่หมดลุ้นแชมป์นะครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วดำน้ำครับดำน้ำ
โอ้ผมว่ายังไงก็ต้องโอ้ยเราเห็นด้วยนี่ไงหัวหนูทำพิษครับ
อะไรโอ้ แล้วเป็นทางด้านของเจฟครับ
โอ้ โห
กดไปได้อีกหนึ่งครับ
เห็ดหัวหนูครับ เรียบร้อยเลยครับ คือเล่นแบบดุจริงๆนะเกมนี้นะ
อืม
คืออย่างที่ลูกพี่เมฆบอกอยู่แล้วว่าซากุก้าเนี่ยเล่นประมาณนี้อยู่แล้วนะครับคืองัดยับอยู่แล้วครับ
ครับผม โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจครับ
คือ วี จี Big เนี่ยพูดยากเลยครับจะเข้าไปเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นแต้มฟรีของซาคูก้าหรือว่าถ้าจะตายอยู่ตรงนี้ให้มันจบไปเลยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดู
จะบอกว่าทางด้านของวิเชียเกโคไปยอมเขาก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าวิเชียเกโคเองนี่เป็นทีมของ MasterBulShark นะครับ
ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือสถานการณ์เนี่ยเรียกว่าเข้าตาจนสุดๆแล้วครับ
โอ้เราต้องหนีอย่างเดียวครับคนสุดท้ายครับ
นี่ครับเฟียสลามะอยู่ในอันดับที่สุดท้ายเลยนะครับเฟียสลามะสามสิบห้าแต้มถ้าพูดกันจริงๆคืออีก สี่สิบห้าสิบ แต้มอาจจะไม่พอไม่ทันในเกมนี้แต่ว่า
จริงๆวิเชียเกโคเองก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ
มีลุ้นอยู่ครับคือต้องบอกว่าเกาะติดติดอยู่กับทางด้านของซายคูก้าเลยแต่ว่าด้วยการที่โดนตัดเร็วแบบนี้เนี่ยมันแทบจะเรียกว่าโอกาสเล่นของเขาในเกมนี้มันแทบจะหมดไปแล้วในเรื่องของการเก็บคิวครับ
ใช่ครับ แล้วเหลือบิ๊กคนเดียวต้องว่ายน้ำออกมายาวๆเลยครับ
ดูทรงแล้วเขาน่าจะยอมที่จะลบหนึ่งแต้มให้หายไปจากเกมนี้หรือเปล่า
โหเป็นผมผมจะสู้สุดใจครับเพราะว่ามันยังมีโอกาสลุ้นอย่างน้อยไม่ได้ที่หนึ่งกับที่สองที่สามก็ยังดีครับ
เอา แล้วอินเซนครับที่ไล่จี้อยู่ครับโดนตัดออกไปเป็นหนึ่งน็อกครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีเพิ่มเติมหรือเปล่า ขอไปดูทางด้านของ Instant Cap หน่อยได้ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เมื่อกี้โดนน็อกไปหนึ่งครับ ไม่ทราบด้วยครับว่าเป็นใคร
ตอนนี้ดาริงวาลาบีนี่ฟาร์มหลอมๆครับนี่ครับเป็นทางด้านของบ่ลูครับที่โดนน็อกไปครับ
อา โอ้แล้วโดนฟ็อกซี่เฟอร์เรสครับเฟอร์เรสเนี่ยมีอยู่ สี่สิบ คะแนนเท่านั้นครับ อยู่อันดับที่ เจ็ด แน่นอนว่าเกมนี้เขาไม่สามารถที่จะตามมาลุ้นแชมป์ทันแล้วนะครับ
แต่ที่สองที่สามก็ยังมีโอกาสนะครับ
ถูกต้อง Instant Cap เนี่ยคือทีมที่ใกล้เคียงที่สุดกับคำว่าท้าชิงแชมป์นะครับ
อืม คือจะต้องบอกว่า
โอ้โห
คือรางวัลเรามีอ่ะเรายังมีที่สองที่สามด้วยนะครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อย่าลืมมองว่าเรายังมีอันดับสองอันดับสามนะครับ
เราจริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วสู้ตายแน่นอนแหละสำหรับเกมสุดท้ายในรอบ
ใช่ครับ
Final Round แบบนี้ไม่มีใครที่อยากแบบจบไปแบบไม่สวยหรอกนะฮะทุกคนอยากที่จะไว้ลายเต็มที่อยู่แล้ว
เรายังรอดอยู่ครับทางด้านของ วี จี วิครับ
โอ้โหหนูนาตัวนี้นี่ถึกทนจริงๆ
โอ้โหแล้วมาครับต้องฟาร์มต่อแล้วก็หาทางเอาตัวร้อดให้ได้ครับคนเดียวของเขา
โอ แต่ยาของเขานี่น่าสงสารครับมีทางด้านของ bandage อยู่ห้าอันแล้วก็ Energy Drink กระป๋องเดียวครับ
นี่ครับมาเก็บของเพื่อนครับ เก็บศพเพื่อนโอ้โหของเยอะนะฟูนะ
ฟูอยู่แต่ยาไม่มาเลยครับ
ดึงดึงไว้ก่อนครับ
โอ้โห โอเค bandage ยังยังถือว่าพอจะช่วยได้ครับแล้วสลาคูก้าไม่ได้เล่นเกมต่อนะพยายามที่จะเก็บพวกทรัพยากรที่อยู่ในนี้ให้ได้ครบทุกจุดนะครับ
แล้วตรงนี้ต้องบอกว่าของฟูฟูอยู่แล้วครับคอนเทนเนอร์ตรงนี้ครับ
แต่ว่าน็อตนี่ไม่ full ตามเลยนะคือยังขาดพวกของชุดป้องกัน
อืม
นะครับยังเป็นเลเวลหนึ่งกันอยู่ ด้านหน้าครับ ดี ดับเบิลยู คือมาเล่นตรงนี้ดาริงวลบีเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ลงมาแล้วแทบจะไม่มีคนที่อยู่รอบข้างเลย คือเขาเลือกจุดดีจริงๆนะแต่ละรอบคือเลือกจุดทำให้ทีมเล่นง่ายด้วย
คือต้องบอกว่าจริงๆลำพังแค่แปดทีมในแผนที่เนี่ยมันสามารถคาดเดาได้พอสมควรแหละว่าลงตรงไหนถึงจะเจอคนไม่เจอคนนะครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
แต่วงต่อไปที่กำลังจะอัปเดตมาอาจจะมีบางทีมที่จะต้องปะทะกันแล้วหรือเปล่าครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยชัดเจนเลยลง military เกือบทั้งเกาะนะครับ
อืม
ทำให้สุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องไปกองรวมกันหรือเปล่า
แถวแถวสะพานเนี่ยอันตรายครับรวมถึงนี่ด้วยเนินอย่างนี้ครับมาแล้วครับ
มีการเคาะมาครับเป็นตี้สองครับ Insane Crab เมื่อกี้บุ๊กนี่คือเขาก็รอดใช่ไหมคือเพื่อนก็ดึงขึ้นมาได้
รอดรอด แต่ตอนนี้เดลี่ไฮยีน่าไปโดนทางด้านของตังออกไปอีกหนึ่งคนไหมครับ
เหมือนจะมีการเทรดครับ
ไบรท์ไปน็อกทางด้านของตังและหลิวเทรดคืนมาเป็นทางด้านของตีไบรท์ได้ทางด้านออกจากเกมไปแล้วครับอ่าแล้วเบสออกจากเกมตามไปติดๆครับ
โอ้ย ใช่ครับแต่จังหวะนี้ Foxy Forest ครับขับรถทิ่มเข้ามาเหมือนจะชาร์จ Insane Crab โดนต้อนรับขับสู้ตรงนี้ครับ ไอ ซี น็อกได้หนึ่ง ไอ ซี ตามล่าได้หนึ่ง kill เอาเลยครับแล้วเป็น Insane Crab ครับได้ไปถึงสองแต้ม kill ในตรงนี้และสามแต้มเลยครับ
แล้วเขาไปลังเลอะไรครับขึ้นขึ้นลงลงรถอยู่ตรงนี้อ้าวแล้วต้าครับ
อุ้ย ใช่แต่ไอซีต้าไม่รู้ไปโดนมาตรงไหนเหมือนกันครับ
แล้วบลูกไปเปิดน้องทางด้านของปลูมาได้อีกหนึ่งคนครับ
โอ้ยแล้วต้าไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นครับ โอ
อ๋อนี่ครับมายิงเฉดกันไปหรือเปล่าครับ
้ น่าจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วโดนเหมือนกันครับไม่ได้ระวัง Foxy Forest Nut ครับ
เอาแล้วกลายเป็นว่าสองน้องของอีเซนครับครับเพื่อนจะมาเติมทันหรือเปล่าครับหรือว่าจะถอยครับ
เอ้า เอ้า
เรือ
พยายามที่จะลงรถไม่ให้มีเสียงรู้ว่า move เข้ามาครับ
โอ้กลายเป็นว่าจะมูฟเข้ามาช่วยครับไม่ยอมครับ
โอ้แล้วตรงนี้คือตัดสินได้เลยนะครับ
มันเสี่ยงครับผมบอกเลยว่ามันเสี่ยงครับอินเซนครับ
เอาเลยครับ เอฟ เอฟ จะเก็บแต้มก่อนไหมแล้วขับรถมาไม่รอช้า ไอ ซี Top สเปรย์เข้าไปนัดเหลือตัวสุดท้ายแล้วเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเหลือคนหนึ่งเป็นปูที่อยู่ด้านหลัง
โอ้ต้องบอกว่าเป็นการขับรถล่อให้เพื่อนครับพีครับเอาแล้วมาตรงนี้พีเก็บครับโอ้โห
และเรียบร้อย
นี่ครับยอมเชื่อใจเพื่อนแล้วเหมือนจะดึงได้ด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้ ใช่ครับและอินเซนครับเก็บสี่แต้มไล่จี้ดาลิงวาลาบีมาแล้วครับตอนนี้มีไปตอนนี้แปดสิบสี่คะแนนไล่จี้เหลือแค่หกแต้มครับ
เอาครับ ต้องมาดูกันครับว่าจะพยายามต่อได้ไหมแล้วนี่ยังเหลือครบสี่คนครับ
ตอนนี้คือให้มันเป็นเรื่องของคะแนนอันดับแล้วครับแล้วขับรถมา เอส ซี ไล่งานใส่ เอฟ แอล เอฟ แอล ว่าไง เอฟ แอล มีซ้ายมีขวายิงมารถไม่โดนโดนแต่คน เอส ซี หนังกำลังจะตายไปแล้วโอ้โหปาดเข้ามาได้คุณเมฆ
หนังล่วงออกจากรถแต่ว่าเจฟฟี่บอกมาดิจะช่วยเว้ยเทรดกันมาได้ครับอุ้ยใช้สโมกดึงเพื่อนก่อนได้ด้วยครับแล้วตรงนี้มีแล้วหนึ่งน็อกครับจะเอาคิวเลยหรือเปล่า
เอาจริง ล่อซื้อได้อยู่นะมุมของเจฟฟี่นะ
แล้วก็ต้องมีเพื่อนโคฟให้หนึ่งคนนะครับหนึ่งคิวครับจัดไป สี่คิวแล้วครับโอ้ตอนนี้ทางด้านของสไตล์คูก้าเองก็ไล่มาติดๆครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับตอนนี้สลาคูก้าอัปเดตแบบ real time ครับคะแนนอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดตามอยู่สิบเก้าแต้มครับ
ลาลิงวลาบีเองนี่ถ้าไปมัวแต่ซ่อนหาอย่างนี้แล้วเขายิงเยอะจริงนี่อาจจะเป็น เขาเรียกว่าดาบสองคมได้นะครับ
ถูกต้องครับตอนนี้นี่คือก่อนเริ่มเนี่ยห่างกันแค่สิบสองคะแนนแล้วตอนนี้เนี่ยคะแนนเรื่องของการ kill ไล่จี้มาแล้วนะครับ แล้วถ้าไปพลาดตายวงท้ายแบบไม่ได้ kill สักจบสักอันดับสี่เนี่ยมีโอกาสโดนแซงเหมือนกัน
เอาละเรียกครับเรียกครับเรียกครับ
คือตอนนี้ทุกคนที่ป่าเถื่อนแล้วคือมันไม่มีอะไรให้เสียแล้วเกมสุดท้ายครับ
โอ้โหพยายามจะหาคิวหาคะแนนให้กับทีมตัวเองให้ได้เยอะที่สุดครับ
ตอนแรกครับอินเซนแครปเหมือนจะแย่อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่รู้เดชะบุญอะไรหรืออะไรโดนใจครับฟ็อกซี่เฟรดเลือกปล่อยทางด้านของอินเซนแครปบุ๊กไปซะอย่างนั้นเลย
เอาละครับ โจเดี๋ยวว่ายน้ำอย่างนี้นะครับมีคนโผล่ขึ้นมานี่ล่วงหมดตี้เลยนะครับผมบอกให้นะครับ
ตอนนี้เหมือนวัดความนิ่งของใจแล้วครับดาริงวาลาบี
อ่าแล้วนี่ครับอินเซนแคลปเหมือนจะขับหาจุดชาร์จต่อหรือเปล่าครับ
อันนี้คือสายด่วนสายตรง Delivery เลยนะส่งปูถึงหน้าบ้าน
นี่ครับ หาแล้วครับ
ล่าอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เซนครับ
จำเป็นต้องล่าครับเพื่อเร่งเอาคะแนนนะครับ โอ้แล้วเปลี่ยนปืนครับ เป็นทางด้านของ เอ็ม สิบหก ทิ้งเอ
โอ้ถ้าเล่นแบบนี้มีมันแน่นอนครับสำหรับเกมสุดท้ายใน
เค เอ็ม ไป
Final Round ครับ
หกทีม สิบเก้า Alive ครับ แล้วก็ทางด้านของสไลด์คูก้าเองก็รถสองคันเหมือนกันครับ ขับมาเอา Air Drop ด้านหน้าครับ
คุณว่าจะมีดราม่าไหมแบบโค้งสุดท้ายแซงพลิกอย่างเงี้ย
ไม่ทราบเหมือนกันแต่ วีจี
อืม
Big ยังอยู่นะ แล้วตรงนี้มีกรอบสามหมวกสาม เป๋าสาม รวมถึงทางด้านของ เอ็ม สองสี่เก้า ครับ
คือด้วยความที่วิเชเกโคเนี่ยยังไม่ยอมออกแบบนี้เนี่ยไอคะแนนที่ควรจะได้เพิ่มของดาริงวาลาบีที่เป็นอันดับห้าอย่างต่ำเนี่ยก็ถูกลดหายไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
เอาครับ ตอนนี้เฟียสลามาเองก็ยังมีโอกาสอยู่ไกลๆนะครับ
กายจัดๆเลย
กายอ่าแต่ว่าก็ต้องบอกว่าที่สองที่สามยังมีโอกาสครับ
ใช่มันคือมันก็ยังพอลุ้นแล้วสุดท้ายถึงจะไม่มีอะไรได้ติดไม้ติดมือไปก็จริงแต่อย่างน้อยมันก็ต้องสู้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
คือสมรภูมิตรงนี้ไม่มีใครอ่อนข้อให้ใครแน่นอน
นี่ครับ วี จี Big เองนี่เขาก็ลุ้นอยู่เพราะตอนนี้ถ้าถ้ามองกันจริงๆเขามีอยู่ประมาณหกสิบสองคะแนน ถ้าเขาได้จบอ่ะสักอันดับสามเขาก็จะมีคะแนนขึ้นมาเผลอๆยังมีโอกาสที่จะลุ้นเป็นอันดับหนึ่งเอ้ยอันดับสองอันดับสามได้นะครับ
เรียกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ยังเป็นไปได้
ใช่ใช่ใช่
Everything is possible if can do ครับนี่แปลว่า
อ่า ไม่รู้ครับฟังไม่ทันเลยครับเมื่อสักครู่ครับ
<laughs> อ่านะครับ เอส ซี นะครับเก่ง โอ้โห กระทะนี่มาเป็นลายแบบโรมันคาทอลิกนะฮะลายโบราณมาเลย
อืม โอ้โห
นี่ถ้าเอาแบบเครปราดเนี่ยลายออกมาสวยเลยนะ
จะบ้าเหรอไม่ใช่กระทะทำเครปเออ
<laughs> เออไม่ใช่เหรอ
แต่สี่คิวตอนนี้
โอ้โห
หลอมๆไปก่อนแล้วสี่แต้มนะครับ
แล้วรอบนี้ออฟส่งออฟเซิร์ฟเขาไม่ให้เราดูทางด้านของวงเลยนะครับ
อ่า
คือตอนนี้เรายังไม่เห็นวงเลยนะเออ
สามแล้วนะวงที่สามเข้าไปแล้วครับแล้วตอนนี้เหลือรอดกันมาหมดครับ นี่เป็นมนุษย์เขากันแล้วนะปีนป่ายกันนะ
ถูกต้องครับ ผมว่าดาริงวาลาบีเนี่ยรอบนี้เนี่ยเล่นแบบฝืนตัวเองไปหน่อยนะ คือสไตล์
ฝืนไหมไม่รู้แต่เซฟแน่นอนครับ
เซฟแน่นอนครับ แต่สไตล์เขาเนี่ยไม่ใช่สไตล์นี้เลยนะ เอาจริงๆ
ใช่ครับเน้นเน้นเอาแบบยังไงกูเอาแชมป์อ่ะกูต้องแชมป์
คืออย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ผมเล็งว่าเขาน่าจะแบบเอาไว้สามอันดับแรกก่อน เอ้าแล้วเมื่อกี้เลยแวบๆเมทาหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห แล้วเข้ามาตรงนี้ครับ สเปรย์โดนเข้าไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกัน อ้าว อ้าว โอ้โห แล้วขับลงน้ำน่าจะปลอดภัยกว่าครับ
ลงเนินไปแล้วน่าจะแจ้งเพื่อนแล้วครับว่าตรงนี้มีคนครับ
ใช่ครับผม
อีกหนึ่งไฟที่สไลด์คูก้าจะต้องเจอกับทางด้านของเฟียสลามาครับ
โอ้โห ตอนนี้คือยิ่งเป็นแบบนี้เนี่ย ดาริงวาลาบียิ่งชอบใจเลยครับ
อืม
บวกกันไปเยอะๆครับ คือเอาจริงๆเนี่ยเหลือสักสี่ทีมแล้วเขาค่อยโผล่ออกมาเพื่อเก็บแต้มคิวก็ยังได้
แต่ต้องบอกว่าเมื่อกี้เขาก็ยืนดมหมอกอยู่นะต้องระวังนะคำนวณการวิ่งให้ดีๆไม่ใช่ไปล้มหมอกตายสี่นี่ นอกจากเขินแล้วหัวร้อนอีกนะครับ
<chuckles> คือต้องบอกว่าถ้าเกิดสุดท้ายเนี่ยชวดแชมป์เพราะดมหมอกเนี่ยเป็นอะไรที่ช้ำใจสุดๆนอนไม่หลับแน่นอน
เนี่ยเพราะตอนนี้เขายังไม่เข้าสู่วงเลยนะ
ถูกต้อง
วงกินไปขวาน้ำซะเยอะด้วยครับ
แต่ถ้าพวกนี้เนี่ย ดันไม่สู้กันเลยไม่บวกกันเลยเนี่ยไม่ปะทะกันเลยเนี่ยก็ลำบากนะดาริวลาบีนะใช่ครับ
สวยนะสวยนะ อ่า
คือก็เป็นการที่บอกแล้วเล่นกับจิตใจของคนครับดาริวลาบีเกมนี้ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าแท็กติกจากมาสเตอร์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหระดับทางด้านของมาสเตอร์นัทบูชาครับ
โอ้โห ดีกรีการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่าอันดับต้นๆคนหนึ่งของประเทศ
ประสบการณ์สูงอยู่แล้วเรื่องการแผนการนี่เขามีเยอะครับ
ถูกต้องครับ เจ้าแท็กติกอยู่แล้วครับ โอ้โห เอฟ แอล ตรงนี้ก็เหมือนจะขึ้นยากครับ คือเขาก็เห็นอยู่ตามตาแหละว่ารถมันพุ่งลงมาตรงนี้
มัน แต่มันต้องว่ายกดออกทางด้านขวาครับขึ้นตรงนี้น่าจะยากแล้วครับ
อืม อ้าว
อ่าเอาแล้วนี่ครับดาริงวาลาบีครับ
เดี๋ยวครับ ขอดูดาริงวาลาบีหน่อยครับสับไปดาริงก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
ไปล้มเพลโซนจนได้ครับพูดไม่ทันขาดคำเลยครับอย่างนี้ไม่ดีแล้วครับ
เฮ้ย ไม่ดีแน่นอนครับ ดาริงวาลาบี
โอ้โห
โอ้โห
แล้วอยู่ข้างนอกไกลมากเลยครับตอนนี้
คือวัดใจเลยเหรอครับ
รู้สึกจะเรียบร้อยนะมีรถนะมีรถแต่ว่าทันหรือเปล่าพอเข้ามาอาจจะโดนดักนะ
น่าจะเป็นเรือนะคุณ เท่าที่ดูจากแมปอ่าน่าจะเป็นเรือด่วนครับ
เออใช่ครับ
เรือด่วนเจ้าพระยาข้ามฟาก
โอ้โหอ่ะแล้วไปอีกหนึ่งคนครับ
เฮ้ยไปสองแล้วนะ เฮ้ย
เหลือโจคนเดียวเอ้ยอย่างนี้ไม่สวยครับตัดสินใจผิดพลาดอะไรไปหรือเปล่าครับ
เฮ้ย แบบนี้นี่คือต้องบอกว่า เฮ้ย คือแบบเสี่ยงเกินไปแล้วตอนนี้กำลังจะทำแชมป์หลุดมือไปนะครับสำหรับดาริงวาลาบี้ครับ
เฮ้ยนี่อย่างที่บอกเลยครับตายหมอกหมดเลยนะครับ
เฮ้ย นี่มันใกล้มากๆแล้ว แล้วเก่งไม่น่าจะทันเหมือนกัน แล้วตอนนี้กำลังจะสูญเสีย squad ไปทั้งหมด จากการที่ไม่ได้สู้กับใครเลยครับ ดาริงวาลาบี้
โอ้
โอ้โห
ไม่กอดเลยครับ
What happened ครับ แล้วเรียบร้อยครับ เก่งตัวสุดท้ายก็ดูแล้วไม่น่าจะเข้าวงทันแล้วโอ้โห
เรียบร้อยครับออก
ดาริวาลาบีออกจากเกมอันดับที่หกแบบไม่ได้แต้มครับ What
อะไรกันครับเนี่ยเลือกเล่นฝืนตัวเองเกินไปและคำนวณการเดินทางผิดพลาดครับไม่เจอรถมาเจอเรือแต่ก็ไม่ทันเสร็จแล้วและตอนนี้ทางด้านของสไลคูก้าบ้อกว่าหลอมหลอมแล้วกำลังกำลังใจมาแล้วครับอินเซนแคปกับสไลคูก้าครับ
โอ คือตอนนี้เนี่ยไซคูก้าเอ็นเซนแคปเนี่ยต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เท่านั้น และถ้าเกิดเขาได้แชมป์โอกาสที่จะขึ้นมาแซงได้แชมป์ King of Gamer รอบนี้สูงมากครับ
คือต้องบอกว่าตอนนี้เหมือนพระเจ้าเปิดทางให้ทั้งสองทีมครับหลอมหลอมครับ
เอาจริงผมไม่แทบไม่เชื่อตาตัวเองครับ แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเข้าใจว่าเกมนี้มันกดดันมากๆจริงๆครับ
กดดันไม่เท่าไหร่คือผิดพลาดเรื่องการคำนวณการเดินทางอาจจะแวะว่าจะเจอรถอะแต่มันไม่เดินดันไม่เจอครับ
ใช่ แล้วแท็กติกนี้เขาไม่ได้เล่นเลย ในตั้งแต่รอบแรกแบ่งกลุ่มมาเขาไม่เคยเล่นแนวแคมป์แบบเลาะวงแบบนี้เลย
ใช่ครับ โอ้โหปวดประสาทเลยครับตอนนี้ถ้ามีคนได้ไปเห็นหน้าเขาตอนนี้เขาน่าจะร้อนหน้าดูครับทีมครับ
โอ้โห แล้วเลือกไปแบบเดิมพันกับการ spawn เรือ ซึ่งมันค่อนข้างจะจำนวนน้อยกว่าการที่เป็นรถบนถนนน่ะ
แล้วมันช้าด้วยครับ
ใช่ครับผม โอ้โห ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองครับตอนนี้
เอาเลยครับตอนนี้ต้องมาดูทางด้านของสไลคูก้ากับอินเซนครับจะทำได้หรือเปล่าครับ
เอาง่ายๆครับตอนนี้ถ้าไม่นับรวมตี้ตัวเองเนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ชีวิตให้เก็บประมาณ สิบเอ็ด แต้ม ถ้าคิดแบบโง่ๆเลยคือสักครึ่งหนึ่งคือ หก แต้ม และบวกกับแชมป์อีก
และ
ยี่สิบ
อืม
โอกาสที่จะแซงมันสูงมากๆเลยครับตอนนี้ถ้าได้แชมป์ครับ
สูงครับ แล้วลูสเลตพิทเลตนี่ออกไปหรือยังครับ
น่าจะไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่เห็นอยู่ในแมป
ผมเหมือนว่าจะยังไม่ออกไปด้วยนะครับแล้วมันยังมีถึงสามทีมตอนนี้ที่ลุ้นแชมป์กันอยู่นะครับ
แต่แน่นอนครับชัดเจนคือ เอส ซี กับ V เอ้ย เอส ซี กับ ไอ ซี ครับซึ่งสองทีมนี้เก็บมาอย่างต่ำเนี่ยคือสี่คิวทั้งคู่
รวมถึงทางด้านของวิเชียเกโคที่ตัวเดียวยังไม่ตายครับและลูสเลตพิกเล็กก็ยังอยู่ครับนี่ครับ
ถูกต้อง นี่ครับ
ผมบอกเลยครับ สามสี่ ทีมตรงนี้ครับ
แต่ที่ผมสงสารสุดคือเฟียสลามาที่อยู่ตรงกลางนี่แหละครับอยู่กลางดงไฮยีน่ากระหายเลือดสามฝูงครับ
โอ้แล้วเรียกครับบิ๊กตัวสุดท้ายจะโดนทางด้านของเก่งหรือเปล่าครับ
โอ้โห ผมว่าโอกาสรอดเหลือน้อยมากๆครับอย่างแรกเลยคือนอกวงอย่างที่สองเลยคือหนีไม่ได้แต่ปัญหาคือตอนนี้เพโซนกำลังจะขโมยแต้มคิวนี้ไปครับและทุกแต้มต่อไปนี้คือสำคัญมากๆครับ
แล้วประเด็นคือวงมาอยู่ทางด้านของลูสเลตพิกเลตครับ ทีมอื่นต้อง
โอ้แล้ว
move เข้าหมดเลยครับ
วิเชียเกโคเลือกที่จะดื้อด้วยครับไม่ยอมจะตายอยู่นอกวงนะ พยายามที่จะเล่นเหมือนกัน
น่าจะปั๊มยาจนสุดชีวิตแล้วก็ตายไปครับ
โอ้โหไม่น่าไหวครับหมดเลยครับ bandage ชิ้นสุดท้ายแล้วเหลือทางด้านของ
หมดแล้วครับ
antibiotic ก็ไม่น่าจะไหวแล้วเนี่ย painkiller ของเขาครับสุดท้ายคงต้องจมหมอกตายอยู่ดีครับโอ้โหรักษาไม่หาย
อันนี้น่าจะเป็นโอ้โหเลโซนซ้ำหรือเปล่า
ชีวิต
ตายเลโซนตรงนี้หรือเปล่าครับ
คือถ้าทำหนังนี่ผมร้องไห้นะดราม่าจัดเลยชีวิตเขาตอนนี้
โอ้ โห
เรียบร้อยครับออกจากเกมไปอีกหนึ่งทีมสำหรับ Vicious Gecko และทำให้ทีมที่เหลืออยู่ตอนนี้ได้บวกคะแนนมาอีกสองแต้ม
เอาครับแล้วนี่ครับลูสเลตพิกเลตบอกเลยว่าเขามีพื้นที่ภูมิศาสตร์ที่ดีที่สุดตอนนี้ครับหลังชิ้นน้ำและ ชิ้นน้ำของเขาไม่ว่าคือ
คือสู้ทางเดียว
วงมันดันปิดมาแล้วให้ด้วยครับมันเคลียร์หลังแล้วตอนนี้รับทางเดียวเลยครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับระวังแค่เน็ตที่ไหลลงมาจากเนินก็พอ
อ่าและด้านบนยิงกันแล้วด้วยครับสไลคูก้ากับอินเซนแคลปครับกลายเป็นว่าสองทีมนั้นจะซัดกันเองและสไลคูก้าเข้าชาร์จไปแล้วด้วยตรงนี้เหมือนจะมี damage ขึ้นและน็อตครับสเปรย์ไล่มานี่โอ้โหหมุนใจโลยาวๆครับ
โอ้ ด้วยความเป็น buggy ครับค่อนข้าง move speed ไวแล้วตอนนี้เขียวเข้มเจอเขียวอ่อนครับสองทีมลุ้นแชมป์ เอส ซี Not โดนชุดใหญ่เข้าไปเจ็บสาหัสด้านหลังมีเก่งยืนพันยาอยู่เหมือนกันท่านเนตย้อยๆเข้ามาตรงนี้รับรองไปยกตีครับ
โอ้แล้วประเด็นคือทางด้านของอินเซนครับได้เปรียบเรื่องวงครับแต่ว่าเนินต่ำกว่าแค่นั้นเองต้อง move หรือเปล่าถ้าน็อกได้สักคนหนึ่งนี่เป็นประเด็นครับ
แล้ว อาร์ พี ไม่รออะไรเลยครับรอให้เขาบอบช้ำจากการต่อสู้แล้วเราจะเข้าไปซ้ำเองครับ เอาจังหวะนี้มา move รถเหมือนกัน อาร์ พี โดนเข้ามาใกล้ต้องยิงเพื่อป้องกันตัวเองไว้ก่อนแล้วเป็นทางด้านของ เอส ซี ตรงนี้ลงรถมาครับท็อปสเปรย์ชุดใหญ่ไปไม่ถึงตาย
แล้วเป็นทางด้านของแซงไปเปิดน็อกทางด้านของนายได้แล้วหนังนี่เทรดกับบอสมาครับ อาร์ พี ตรงนี้บอสล้มไปแล้วหนึ่งคนแล้วเหมือนจะตายครับแล้วแซงไปเก็บทางด้านของนายมาได้ตอนนี้ไม่ไหวครับเหลวเลือดก็น้อยเหลือเกินครับ
โอ้แล้วริวก็จะตายเหมือนกันครับตอนนี้กลายเป็นรุ่นเหล็กพิกเหล็กกำลังจะแย่เลยครับเหลือแค่แซงที่เลือดเยอะเท่านั้นส่วน เอส ซี โดนวงกินเข้ามาต้องรีบวิ่งเข้ามาแล้วก็จะถึงตัว ไอ ซี บรูคอยู่แล้วแต่โดนด้านหลังของเขาคอสไฟมาอินเซนแครปมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าแชมป์ในเกมนี้ครับ
สามคนกันแล้วเพลโซนเก็บทางด้านของเก่งไปแล้วน็อตโดนพี ออกจากเกมไปอีกหนึ่งคนครับตอนนี้สี่ทีมสิบเอ็ด Alive ครับลุ้นๆกันเลยครับว่าใครจะ ขึ้นมาครับ
แล้ววงที่บอกว่าดีตอนนี้มันหนีทางด้านของลุเซตพิกเลตมาแล้ว ไอ ซี เหมือนจะอยู่ทางด้านวงที่ดูดีทีเดียวครับแสงนี่ครับโดนสเปรย์ข้ามมาจากรอยนัดของหนังครับและเอาจนตายลากจนตายเลยหรือเปล่า โอ้ใจคอทำมินเหลือเกินครับ
แล้วเจฟฟี่ไปน็อกทางด้านของท็อปได้อีกหนึ่งคนแล้วหนังบอกว่าขอว่าคิวนี้ขอสเปรย์ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งละกัน
โอ้ โห
pre-fire ไปกระสุนมันเยอะตรงนี้ครับแล้วเจฟฟี่พยายามเรียกเพื่อนให้เข้าวงไว้น้อง
เอาเลยครับ ไอ ซี ตอนนี้พยายามรีบิวตัวเองทั้งการฟื้นฟูเลือดการฉุดเพื่อนขึ้นมาเพื่อให้ทีมพร้อมที่สุดสำหรับการบวกครั้งหน้าครับ
เอาละครับแล้วเข้ามาสู่พื้นที่ วงที่สามารถเล่นได้แล้วครับด้านในมี ไอซี
เฮ้ย
เข้าไปเหมือนกันครับ
แล้วหันไปเหมือนเห็นแวบๆครับ เอส ซี นี่ครับเรียบร้อย ไอ ซี พี โดนเฟียสลามาที่ไม่ได้มีลุ้นมีเอี่ยวอะไรกับเขาเข้ามาล้มไปได้แล้ว ไอ ซี พี กำลังจะโดนเก็บออกจากเกมแล้วเรียบร้อยครับ เอาเลย ไอ ซี ยกขบวนขันหมากมาสองตัวแล้วโดดลงมาเป็นท็อปกาต้าท็อปกาต้าครับลุมโบกี้อยู่
เอาแล้วยังไงครับทางด้านของเพื่อนอยู่อีกหนึ่งคนด้านหลังนู่นเลยครับนี่ครับดำครับ
แล้วเจฟฟี่ตอนนี้คือรอฟรีอยู่เลยครับระหว่าง ไอ ซี กับ เอส แอล กำลังจะปะทะกันแล้วมีเจฟฟี่คอยคอสแจมอยู่ด้านหลังครับ
แต่ก็ต้องบอกว่าลูสเลตพิกเลตยังเหลืออยู่นะครับสองคนนะครับ
ถูกต้องครับ
ยังมาได้นะเอา
เอาแล้วนี่ครับลุเลตพิกเลตแซงครับโดนทางด้านของเพลย์โซนบีบไปเหมือนจะเหลือคนเดียวแล้วครับลุเลตพิกเลต
แล้ววงมาอยู่ที่ทางด้านของอินเซนแครปครับหลิวหลิวว่าไงหลิวนอนก่อนดีครับตรงนี้
โอ้ หลิวยังทันแต่ปัญหาคือตอนนี้ลุเลตพิกเลตเนี่ยเก็บไปแล้วห้า kill คือทุกทีมเนี่ยมีห้า kill ขึ้นไปทั้งทีมที่ลุ้นแชมป์สามทีมนี้โอ้
เอาครับใครจะได้แชมป์ในเกมนี้ไปครับ ต้องลุ้นกันอ่าแล้วหนังจะเคลื่อนที่จะหลิวสเปรย์หล่นไหมหล่นไปแล้วครับ
โอ้แล้วหล่นเลยโอ
แล้วเจฟฟี่จะมาช่วยได้หรือเปล่า
้ แล้วเฟสลามาโบกี้ครับคุณไปเก็บเป็นเซคัปต้าแล้วตรงนี้ยิงรถระเบิดระเบ้อไปครับโดนหนังแบบนี้เอาออกจากเกมไปอีกหนึ่งเป็นหก
จะพยายามจะครอส
kill จากลูสเลตพิกเลตครับ
เอาแล้วครับแล้วหนึ่งต่อหนึ่งหรือเปล่ากับ เอส ซี และ เอฟแอล
โอ้โห
เข้าทางด้านของอินเซนครับครับ
บ้านนี้มีรักแน่นอนครับถ้าเข้าไปครับสามตัวครับ
สามต่อสองด้านล่างสโมองนี่เต็มไปหมดครับไม่มีใครมองเห็นแล้วดำเก็บไอซีต้าครับเอาครับ
เอ้ยยังได้อยู่ครับแต่ เอส ซี ตอนนี้ยืนดมนอนดมล้อยางรถยนต์อยู่ตรงนี้ครับ
เฮ้ยเอาเลยครับ
ด้านหน้ามีหลิวอยู่เอาละ เอส ซี กำระเบิดมาแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกันแหละแต่ขอปาไปแล้วเหมือนใช่ด้วยนะทิศทางของเขา
แต่มันน่าจะไม่ถึงครับระยะมันไกลพอ้สมควร
โอ ย
โบกี้บอกขึ้นมาเด่แน่จริงขึ้นมาครับดับฝันได้เหมือนกันครับ
ถ้าเฟียสลามะมันดันเหลือสองตัวด้วยครับทางด้านของ ไอ ซี เหลือสองเช่นกันอาร์
แล้ว
พี เหลือคนเดียว
หลิวหลิวโดนวงกินแล้วตรงนี้โอ้โหวงเจ็บๆครับเข้ามาแล้วเข้ามาจะลงก่อนไหมแล้วโดนสเปรย์มาแล้วเรียบร้อย
ลงก่อนไหม ลงไม่ลงแบบนี้เรียบร้อย ไอ ซี เก็บไปได้ครับผมแล้วจังหวะนี้ครับอินเซนแครปยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ตอนนี้เก็บไปมากกว่าห้า kill แล้วครับ
โอ้รถไหลครับรถไหลครับแล้วไม่มีคนครับรถผีสิงครับ
เหลือสามทีมแล้วระเบิดเด็ดขึ้นมาโดนโบกี้น็อกครับโอ้โห เอาแล้ว
โอ้
มัน trade ตรงนี้ครับบรูคบรูค snap มาแล้วยิงอุ้มเจ็บมากน่าจะต้องเข้าชาร์จแล้วจังหวะนี้อุ้มถอยกลับมาพยายามพัน med kit แต่มีตัวแจมอยู่ด้านนอกครับเป็นทางด้านของ เอส ซี
เจฟฟี่มายังไงแต่ยังไม่เห็น แล้วมีดำอยู่ตรงนี้ โอ้โหสามทีมครับ เอายังไง เอาลาโบกี้ครับไปแล้วครับ
เรียบร้อยโบกี้ตายไปครับระเบิดจากบรูคนั่นเอง ตอนนี้ หนึ่งต่อ หนึ่ง เพราะอีกตัวหนึ่ง ไอ ซี ล้มอยู่กำลัง revive ขึ้นมาครับ จะเป็นทางด้านสไตล์คูก้าหรืออินเซนครับโอ้โห
เอาครับแล้วเติมเต็มครับเจฟฟี่ครับแล้วมีปืนโปรดของเขาอยู่ในมือครับ เอ็ม สิบหก ดูกันว่ารอบนี้สองต่อหนึ่งครับ
โอ้ทัชโยการคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดแล้วเพราะมันเป็นปืน signature ของเขาครับ
แล้วบรูคบรูคเซนเนตเซนเนตมาย่อยๆหาเจฟฟี่โดนไหมยังเลยไป
โอ้โหยังโดนคอนเทนเนอร์อยู่ครับแล้วเป็น แปด kill ของอินเซนแคปกับ หก kill ของซายคูก้าถ้าทางด้านของอินเซนแคปได้มีโอกาสที่ได้แชมป์สูงมากๆครับ
เอา
โอ้ยแล้วโดนเข้าไปครับ
แล้วโดนไปครึ่งหลอดครับ
เลือดเหลือแค่ประมาณ หกสิบเปอร์ปาระเบิดใส่รถหรือเปล่าเป็นทางด้านของสโมคครับ อ่าเจอตำแหน่งของเจฟฟี่แล้วครับแบบนี้น่าจะอ้อมสองทางแล้วมุกเลือดเหลือน้อยเกินไปแล้วเจฟฟี่กดเหลือ
เอา
one on one แล้วเข้ามาเลยพันใส่มาแล้วเรียบร้อยครับเหลือเชื่อเป็นทางด้านของเจฟฟี่คัดสองต่อหนึ่งคว้าแชมป์ไปได้ครับ
มาแล้วไปเจฟฟี่ครับ โอ้แล้วยิงไปทั้งหมดแปด
โอ้โห
kill ครับที่หนึ่งครับสไลคูก้าครับ อินเซนแคลปครับยิงไปทั้งหมดแปด kill เช่นเดียวกันรวมถึงเฟียสลามาครับที่สามกดไปสอง kill ตอนนี้ผมเองก็ไม่รู้ว่าคะแนนเป็นยังไงครับตอนนี้ครับ
ไม่รู้จริงๆผมไม่รู้ครับเพราะว่าอินเซนแครปเนี่ยใกล้ที่สุดคือ เจ็ดสิบแปด คะแนนแต่ว่าเกมนี้เขาได้ kill เยอะเหลือเกินและได้อันดับสองไปได้ถึง สิบแปด แต้มส่วนอันดับหนึ่งที่มี หกสิบเจ็ด คะแนนอย่างสไลคูก้าก็ได้ไปเยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องรอช้าครับไปดูผลคะแนนและไปพบกับพี่แท็กพี่จิ๊บรอประกาศว่าใครจะได้แชมป์ดีกว่าครับ
โอ้โห สุดยอดครับซีซั่นนี้